สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภะูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความร้อนแรงนะครับในโนอกกลางเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ก็แสวงขึ้นมานะจากยูเครนแล้วนะครับเพราะว่าความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านโดยตรงเลยเนี่ยเนื่องมาจากการรอบสังหารนะครับผู้นําฮามาสในเตหารานของอิหร่านเลยเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าแ็นการหยามหน้าจริงนะครับดูข่าวแปล่างประเทศจีนงๆน,น,นครับ อิหร่านยืนยันนะครับการเริ่มแผนปฏิบัติการพิเศษต่ตออิสราเอลหลายชั่วโมงหลังการฆาตกรรมฮานิเยอิหร่านนะครับทิ้งการบอกใบ้ครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกต่อพวกเขานะครับจะล้างแค้นนะเพื่อหัวหน้าฮามาสอย่างไรปฏิบัติการพิเศษภยัยคุกคามที่เปิดเผยโดยเหล่านักการทูตของอิหร่านที่สัปชาชาติอิหร่านพร้อมแล้วสําหรับการเปิดสงครามกับอิสราเอลหรือไม่ คณะผู้แทนถาวรของอิหรา่านประจำสหประชาชาตินะครับได้เตือนอิสราเอลในแถลงการ์หนึ่งในวันที่31กรกฎาคมคณะผู้แทนนั้นนะครับได้สร้างคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเกี่ยวกับการโต้อตอบที่มีโอกาสความเป็นไปได้ต่อการสังหารของอิสมาอิลนะครับฮานิเยอิหรา่านนะครับข่มขู่อิสราเอลนะจากแถลงการ์ของคณะผู้แทนถาวรของอิหรา่านประจำสหประชาชาติว่า การโต้ตอบนั้นต่อการรอบสังหารจะเป็นบรรดาปฏิบัติการพิเศษจริงๆหนักกว่าและได้ตั้งใจนะครับที่จะค่อยๆปลูกความเสียใจอย่างสุดซึ้งในบรรดาผู้กระทําความผิดนั้นแถลงการนั้นนะครับได้มาหลายชั่วโมงภายหลังฮานิเยได้ถูกสังหารในเตหราในช่วงต้นชั่วโมงของวันที่3 1กรกฎาคมฮามาสได้กล่าวอ้างว่าฮานิเยได้ถูกสังหารในหนึ่งการโจมตีทางอากาศของไซออนิส ที่ทอรยตหักหลังในเตหรานหนึ่งในผู้รักษาความปลอดภัยของฮานิเยนะครับยังได้ถูกสังหารอีกด้วยขณะทีนะ่อยู่ที่พักของพวกเขาได้ถูกโจมตนะีในเตหรานอิสราเอลนะครับยังไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวยงในการสังหารของฮานิเยฮามาสและอิหร่านได้ข่มขู่คุกคามการโต้อตอบเอาคืนสำหรับการสังหารของผู้นำปาเลสไตน์นั้นอิหร่านนะครับยังได้เริ่ม หนึ่งการโจมตีสับแสบคันๆนะต่อสหรัฐเหนือการสังหารของผู้นำฮามาสนั้นเตฮารานนะครับได้กล่าวว่าสหรัฐเนี่ยแบกความรับผิดชอบสำหรับเหตุการณ์นั้นนะครับในฐานะนะผู้สนับสนุนของอิสราเอลแต่อไรก็ตามนะครับวอชิงตันนะได้สอดสแสวงหาที่จะถอยห่างนะครับตัวเองเนี่ยนะออกมาจากการรอบสังหารนะครับของฮานิเย วอจิงตันนะครับได้ถูกรายงานนะได้กล่าวว่าสหรัฐนะครับไม่ได้รู้อยู่แก่ใจนะถึงพรตนะการสังหารใดๆนะครับนันข่าวแปรต่างประเทศชิ้น,นีเนี่ย mm hmm. ก็คือปริยานะครับโต้อตอบจากทางอิหร่านนี่แหละครับเป็นคำคูดก่อนนะวัฒกรรมก่อนนะครับโดยเาขาเรียกว่าคณะผู้แทนถาวรของอิหร่านประจำสหประชาชาติเนี่ยบอกว่าอิหร่านเนี่ยจะมีการปฏิบัติการพิเศษนะซึ่งเป็นการปฏิบัติการพิเศษจริงๆ นะคือจะทำให้หนักกว่าแล้วก็ตั้งใจที่จะค่อยๆนะปลูกความเสียใจอย่างสุดซึ้งเนี่ยให้แก่ผู้ที่กระทำความผิดนั้นนะครับก็คงส่งสัญญาไปที่ท่าอิสราเอลนะเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะครับสถานการณ์ในตอกการตัวนี้บอกตึงเครียดจริงๆนะส่วนทางอิหร่านก็มีความเชื่อนะครับว่าสหรัฐอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงด้หรือเปล่าในขณะที่สหรัฐก็กล่าวปฏิเสธนะครับว่า พวกเขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจนะกับการกระทําในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาดูนะครับว่าอิร่านจะโต้อตอบอย่างไรเพราะว่าครั้งนี้มันจะแรงกว่าครั้งที่อิร่านนะครับถูกโจมตีสานทูตในซีเรียนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ